สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มาพบกับรัตน์จ๋าพาแซ่บค่ะทุกคน ในเช้าวันจันทร์นะคะ อาหารวันนี้เรารวมมิตร <laughs> ปลาทูไข่ตุ๋นนะคะ ซุปบักเขือพี่น้อง ตามด้วยแจ่วเฮาค่ะ เปรี้ยว ตามด้วยผักสวนนะคะ สวนเราเองนะคะ ยอดบักอื้อค่ะพี่น้อง ยอดบักฟักนะคะ แล้วกันกระถินนิดหน่อย ผักบุ้งนิดหน่อยค่ะ ลงมือกันเลยค่ะทุกคน แซ่บๆเลยจ้า ไข่ตุ๋นก็เฮ็ดเอง ไข่ก็ไข่เฮาเองเด้อจ้า เลี้ยงเอง ออร์แกนิกมาก ปลอดสารพิษเด้อค่ะพี่น้อง ผักหญ้า ไก่ก็เลี้ยงเอง อันนี้ข้าวเจ้าเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นข้าวเหนียว แข็งแข็ง บ่แม่นกินข้าวเหนียว น้ำ กระถิน เก็บข้างบ้านค่ะพี่น้อง มื้อเช้ายอดงามงามถืกฝน วันนี้เมนูรวมมิตร ปลาทูทอด ผักบุ้งก็ปลูกเอง นิดหน่อย บำรุงสายตานะคะทุกคน ผักบุ้ง ซุปบักเขือก็ปลูกเอง บักเขือก็ปลูกเองนะคะพี่น้อง บักเขือยาว แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง ครับ เมนูไหนก็อร่อย เผ็ด ซุปบักเขือใส่พริกหลายๆ บักเขือสองสามหมากหน่อยๆ นี่ล่ะ โอ้ย เผ็ด คำใหญ่ๆ นำกันค่ะพี่น้อง อร่อยมาก มืดฝนมาอีกแล้วพี่น้อง ให้มันตกแฮงๆ โลดเนาะ มันฮ้อนเอาไปนะ มันฮ้อนหลาย อื้อหือ คำใหญ่ๆ ไปเลยจ้า หอม หอมใบสะระแหน่ หอมมาก มื้อนี้หน้าสดเด้อค่ะพี่น้อง ไม่เขียนคิ้ว ไม่ทาแป้ง ไม่ทาครีม อ้าย เผ็ด เผ็ดแต่อร่อย เฮ็ดเส้นเจ้าของนะพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เผ็ดก็บ่แซ่บจ้ะ ลองพี่น้อง ยอดอวบๆ เลยค่ะ พุ่นน่ะ งามคัก ถืกฝนเท่าใดงาม แต่ก่อนก็บ่ค่อยมักผักดอกค่ะพี่น้อง เห็นเพิ่นกินแล้ว เออ คือทรงแซ่บนะ ก็เลยกินนำเพิ่น เผ็ดของแท้ ยอดบักใหญ่ค่ะ ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า ไปซื้อบักอึเพิ่นมากินแล้ว บัดนี้ก็เลยเอาเม็ดมันไปปลูก ปลูกแต่ว่าไม่เป็น มันบ่เป็นลูกค่ะพี่น้อง มันมีแต่ยอดมันซื่อๆ บ่รู้มันเป็นหยัง อวบมาก กรอบพร้อม กรอบหวาน ปลอดสารพิษนะคะทุกคน หวาน กรอบ ดึงเอานี่มันออกค่ะพี่น้อง เป็นขน กินหยังก็แซ่บคือเก่าค่ะ อร่อยเหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคน จ้ำแจ่วก็แซ่บค่ะ อร่อย กินไปให้ไป คอนเซปต์เดิม กินไปให้ไป ไก่กระตาก สงสัยเพิ่นอันออกไข่ค่ะพี่น้อง กระตากแล้ว มีเสียงกบเสียงเขียดในห้องน้ำ เสียงอึ่งยาง สงสัยสิได้ต้มอึ่งค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกละ เตรียมตัว เตรียมตัวไต่อึ่งหน้าห้อง หน้าโรงเรียนค่ะ ปีที่แล้วไต่อึ่งได้ 29 ตัว เกิดมาไม่เคยไต่อึ่งนะทุกคน ครั้งแรกในชีวิตได้ 29 ตัว ม่วนคักไต่อึ่งก็ได้ ไต่ผู้เดียว แซ่บ ลูกน้องเฝ้าอยู่ <laughs> ลูกน้องเฝ้า หน้าประตู แซ่บหลาย แซ่บหลายเด้อจ้า ยอดฟักทอง กรอบๆ พู้นน่ะ กรอบคัก หวานพร้อม เคี้ยวให้ละเอียดนะคะทุกคน เดี๋ยวติดลำไส้นะคะ บ่ต้องฟ้าวค่ะพี่น้อง <coughs> ว่าสิอาบน้ำให้น้องหมามื้อนี้ เป็นสีครึ้มๆ ค่ะ บ่คือละ ไม่คือละ ใกล้เบิดละ ดูดิ ผักเต็มจานใกล้หมดแล้ว เพราะมันอร่อย อร่อย หวาน หน้าสดมาก หยุดความอร่อยไม่ได้นะจ๊ะทุกคน มันอร่อย อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง หน้าสดบ่เป็นตาเบิ่ง อ้าว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามรัตน์จ๋าพาแซ่บ channel นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้รัตน์ด้วยนะคะ เพื่อแจ้งเตือนครั้งต่อไปนะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ